สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับวันนี้กายมาทำอะไรที่ shop ครับผม
อ๋อวันนี้พอดีว่าผมนั้นจะเข้ามาดูตัว Magnetic Flow เนี่ยพอดีว่าผมเนี่ยเห็นมันตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่เคยได้ประกอบตัว Magnetic Flow เลยหน้างานอย่างเงี้ยครับผมว่า
อ๋อ
จะให้พี่กิตช่วยสอนนะครับให้กับผมแล้วก็กับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านครับว่าการประกอบ Magnetic Flow ง่ายๆมันสามารถประกอบได้ยังไงบ้างครับ
ได้ครับได้ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก
ได้ครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้วยกันเลยครับผม
ผมก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนว่ามันมีอะไรกี่อย่างนะครับผม
ได้ครับ
ครับน้องกายคิดว่ามันมีอะไรบ้างครับ
ไอตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ ไอตัวนี้คือเราเรียกว่าหัว transmitter ถูกไหมครับผม
ใช่ครับผม
หัว transmitter ไอตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการอะไรครับทำหน้าที่ในการประมวลผลหรือขยายสัญญาณไฟฟ้ามานะครับ
ต้องครับผม
นะฮะ
ครับผมแล้วตัวนี้ครับผม
แล้วก็ อ๋อแล้วก็เรามีไอตัวนี้ด้วยนะครับผมไอตัวนี้เราเรียกว่าการ์ด H ถูกไหมครับพี่กิต
ครับก็คือแผงวงจรพูดง่าย
ตัวนี้คือการ์ด H หรือเป็นบอร์ดนะครับที่เราจะเอาไว้ต่อข้างในไอตัว
ๆครับผม
terminal ของตัวเซนเซอร์เนี่ยครับ
ครับแล้วตัวนี้ครับผม
ส่วนไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าตัวเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์เนี่ยจะเป็นส่วนที่สัมผัสกับของเหลวเลย
ครับผมเซ็นเซอร์ก็จะประกอบไปด้วย
นะครับผม
EEPROM นะครับผมเข้ามาดูครับ
มาดูครับ นี่ครับ ไอ EEPROM นี้ก็คือที่เขาบอกว่าใช้บรรจุพวกข้อมูลพื้นฐานต่างๆของตัวเซนเซอร์ของเราเลยถูกไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมครับผม
สำคัญมากเลยใช่ไหมครับพี่ตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการประกอบเบื้องต้นกันครับ
ได้ครับผม
ก่อนอื่นก็เปิดฝาออกมาก่อนนะครับผม
โอเค
ครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือนำการ์ด H มา คลายน็อตออกแล้วครับผม
โอ้ นี่คือเราทำการคลายน็อตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอหลังจากคลายน็อตนี้เราจะทำอะไรต่อครับพี่
เราก็จะใส่การ์ด H ลงไปครับผม
การ์ด H ก็คือการ์ดเมื่อกี้ที่เราพูดคือตัวนี้นะครับ คือแผ่นบอร์ดการ์ด H เป็นรูปตัว H ครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ โอเค
ครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึงครับพอดีว่าไอ้ตัวนี้มันมีอยู่ทั้งหมด2เส้นไอ้แต่ละเส้นนี้มันมีความหมายไหมครับ
ใช่ครับ มีครับผมมีอันหนึงอาจจะเป็น
มันคืออะไร
สายคอยกับสายอิเล็กโทรดครับก็จะแยกกันมา
อ๋อ ไอ้ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็คือสายคอยใช่ไหมครับ
ครับสายคอยจะแทนตัวเองด้วยขาวแดงอยู่แล้ว
แล้วก็ ขาวกับแดงหรือมีตัวอักษรด้วยครับนี่เข้ามาดูครับมีตัวอักษรแปลกๆอยู่ด้วยครับอักษรตัวอะไรครับ
ครับ เห็นไหมครับมันจะมี 85 86
56 กับ 58 เหรอเฮ้ย
85 86ครับผม
85 86ครับผม
มันก็จะตรงกับที่การ์ด H เรามันก็จะมี85 86นี่นะครับ
อันนี้คือคอย85 86
ใช่ครับ
โอเค นี่ครับ85 86
ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มการประกอบเลย
และนี่คืออะไรนะครับไอ้ตัวนี้
อันนี้คือสายอิเล็กโทรดครับเป็นขั้วอิเล็กโทรด
อิเล็กโทรดนี่คือเลขอะไรนะครับ
83082ครับ
83มาดูด้วยกันนะครับ อ๋อ83แล้วก็มา0แล้วก็มา82เพราะฉะนั้นบางคนนั้นคือถ้าเกิดเห็นปุ๊บสองสายนี้อย่างน้อยคือให้รู้ก่อนว่าคอย
ใช่ครับ อิเล็กโทรดใช่ครับ
อิเล็กโทรดเป็นหน้าตายังไง
ใช่ครับผม
นะครับส่วนที่เหลือไม่ต้องกลัวเรื่องการต่อเพราะเรามีตัวเลขให้จำอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ก่อนจะใส่เราก็ต้องเขาเรียกว่าไขว้สายก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะใส่ลำบาก
อืม
ก็คือไขว้สายตามบอร์ดว่าเราจะเอา820 83ไว้ฝั่งไหนแล้วก็ไขว้ตามบอร์ดไปเลยครับ
ครับ คือเราดูตัวเลขในบอร์ดก่อน
ใช่ครับทีนี้ในบอร์ดมันจะมีช่องที่ว่าเสียบ EEPROM อยู่นะครับ
โอ้เนี่ยครับ
นี่ EEPROM ก็อยู่นี้เพราะฉะนั้นเราต้องกดให้มันลงไปก่อน
ให้ลงเข้ากับ EPROM ใช่ไหมครับพี่กิต
ใช่ครับ
ถ้าไม่มี EPROM นี้ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาอะไรครับมันอ่านค่า error ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
หรือไม่ก็เขาเรียกอะไรนะมันจะเขาเรียกว่า ค่าท่อใช้ท่อจริงๆหรือค่า cal factor
ไม่ได้
มันก็จะไม่ถูกต้องถูกไหมครับ
ครับทีนี้ตัวนี้ก็จะมีสายกราวนะครับผม
ทำไมต้องใส่กาวครับ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นกาวในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อไอ้รุ่นนี้คือเป็นรุ่น ซีด PTFE ใช่ไหมครับพี่กิต แล้วก็เราต้องมีติดแผ่นกาวเพื่อให้มันเชื่อมกับกาวข้างนอกด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
รุ่นนี้จะมีแผ่นกาวด้วยนะเพื่อนๆขันกาว
นี่นะครับมาดูครับขันกาวเข้าไปก่อนนะครับ ขันกาวเข้าไปขันแน่นๆใช่ครับ
คือเส้นนี้จะเป็นเส้นกาวถูกไหมครับนะขันกาวให้แน่น
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่ขันกาวเลยนี่ค่าอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ถูกไหมครับหรือค่าเพี้ยนอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับอาจจะเพี้ยนก็ได้ครับต้อง
อ๋อ
โอเคครับขันกาวแน่นแล้วทีนี้ก็เราก็จะมาใส่ จะเลือกเอาเราต้องใส่น็อตล็อกการ์ดเฮดก่อนนะครับ
ทีนี้เราจะทำการล็อกการ์ดเฮดนะครับ ยากไหมครับพี่กิตไอ้ตรงนี้ปกติ
ไม่ยากครับไม่ยากเพราะมันมี เลข mark บวกกันหมดแล้วครับ
อ๋อ แล้วก็ใส่มันที่พี่กิตบอกนะใส่ EPROM เข้ากับการ์ดเฮดแล้วก็เอา EPROM ที่ติดการ์ดเฮดเนี่ยมาเสียบกับตัวเซ็นเซอร์ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าง่ายๆก็คือให้เราดูตัวเลขก่อนนะครับดูตัวเลขก่อนว่า
ใช่ครับ ดูตัวเลขเป็นหลัก
เลขบนการ์ดกับเลขที่บนสายไฟครับมันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับเนี่ย 83082แล้วก็คลายช่อง83082 ไป
ใช่ไม่งั้นมันก็จะไขว้กันมันก็จะยากนะครับเราต้องเปิดเข้าเปิดออกหลายหนแล้วครับ
ใช่ครับ
โอ้
ครับ
โหน่าสนน่าสนมาก อันนี้83082ก็คือสายอิเล็กโทรดนะครับ
ใช่ครับ เมื่อกันได้แล้วก็ควรจะเช็คดูว่าแน่นไหมครับโอเคแน่น
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับทีนี้ก็
ถ้าไม่แน่นนี่มีปัญหาได้ถูกไหมครับ
ครับผมนี้แปด
เกิดอะไรขึ้นได้ครับถ้าไม่แน่น
มันอาจจะอาร์คกันได้ครับ
อาร์คกันได้นะครับ
อ่า
เข้าไป
ครับขั้นต่อไปช่วยหยิบสายไฟหน่อยครับ
ได้ครับไอ้นี่สายไฟอะไรครับ
สายไฟในการเวลาทดลองครับ เวลาจะประกอบ
อันนี้คือสาย power ครับเราจะจ่าย power ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
power นี่ตัวนี้คือเป็นไฟ24หรือว่าไฟ220ครับ
ไฟ220ครับตัวนี้เป็นไฟ220ครับไม่ใช่ไฟ24
อ๋อโอเคครับ
คือถ้าว่า ไฟ24 terminal ตรงนี้จะเปลี่ยนไปครับ
มันจะเป็นเกรดตรงไหนครับ มันจะเป็นบวกกับลบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้มันก็จะมี line กับ neutral นะครับ สมมติว่าเราให้น้ำตาลเป็นลายนะครับ
อันนี้ก็เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าให้น้ำตาลเป็นลายนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเกิดจะสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับพี่กิต
ใช่ครับผม
แต่ว่าของจริงนี่คือควรมีเคเบิลแกนไหมครับพี่กิต
ควรมีครับควรมี
ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเข้าก็จะมีปัญหาได้เวลาเราติดตั้งกลางแจ้งอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ ทีนี้เคเบิลแกนก็จะแถมไปให้อยู่แล้วครับในตัวมัน
อันนี้คือใครๆก็ทำได้เลยใช่ไหมพี่พอดูคลิปนี้เนาะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือบางคนนะครับพอเวลาซื้อสินค้าไปจากโรงงานอะไรเงี้ยครับบางที มีนะบางทีเขามีลูกเต๋าด้านล่างนะแล้วก็
เราตัวนี้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาอะไร
ครับผม ครับคือบางทีข้างล่างมันจะมีลูกเต๋าอยู่นะพี่กิตแล้วบางทีนะครับพออยู่ปุ๊บจะเอามาเสียบเลยเข้าใจว่าเขาเสียบที่ลูกเต๋าแล้วคือมันเสียบที่
ครับ ใช่
class H อันนี้ไม่ใช่นะครับคือ เราต้องถอดจากลูกเต๋าถอดขั้วพวกนี้ออกจากลูกเต๋าแล้วก็มาเสียบบน
คืออันนี้เรา
class H นะครับ
ต่อแบบ compact นะครับต้องถอดลูกเต๋าออก
ใช่สำคัญมากเลยนะครับผม
โอเคครับ
โอเค
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม
ขั้นตอนสุดท้ายคือสวมใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้คือข้อควรระวังต้องมีอะไรบ้างครับข้อควรระวัง
พยายามดูเขี้ยวให้ลงก่อนครับ
ดูเขี้ยวให้ลงกับปอกนี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเขี้ยวไม่ลงนี่คือเกิดอะไรขึ้นครับ น้ำเข้าได้ใช่ไหมครับความชื้นเข้าได้แล้วก็ซีลนี่คือต้องเสมอไม่บิด
ใช่ครับ
ไม่รัดนะครับเคยมีเคสลูกค้าบางทีบิดรัดมีปัญหาได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เคยเจอใช่ไหม
ครับ
อันนี้ระวังนะครับ
คือถ้าทีนี้มันไม่เลียดไม่เหมือนเวลากดลงไปปุ๊บข้างล่างมันจะมีตอกลูกเต๋าเสียบอยู่มันจะไม่ค่อยลงเขี้ยว
อ๋อ เข้าใจครับ
แล้วขันน็อตตัวนี้บีบลงไปได้เลยครับพอตึงมือ
ขันแบบพอตึงมือเนาะ
ครับไม่ต้องกดเยอะเกินไป
ไม่ต้องนั้นเยอะนะครับเดี๋ยวยางมันจะขาด นะครับให้มันพอนั้นได้นะครับอันนี้คือถือว่าเสร็จสมบูรณ์ไหมครับ เสร็จสมบูรณ์เนาะนะครับ
ครับนี่การประกอบเบื้องต้นถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูได้ไหมว่าเครื่องพร้อมใช้งานครับ
อ๋อเปิดเครื่องแล้ว
เดี๋ยว เปิดเครื่องครับเมื่อกี้นะครับเกิดจากที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับระหว่างตัว transmitter กับตัวเซนเซอร์นะครับเดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวเราลองมาต่อไฟให้ดูนะครับผม
ครับผม
ว่าที่เราต่อเนี่ยมันขึ้นหน้าจอยังไงนะครับ
ว่ามันใช้งานได้ไหมถูกต้องไหม ครับผมครับโอเคครับมาดูแล้ว
อันนี้คือหน้าจอของธุรกิจอันนี้คือ
นี่คือหน้าจอปกติครับที่เสียบปลั๊กขึ้นมาเมื่อ on ไฟให้แล้วจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ
ที่ผมถามว่าไอ้ตัวนี้คือเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะวางใจใช้ตัวนี้ได้เต็ม
ทีนี้
100% ถูกไหมเราต้องทำอะไรก่อน
ใช่ครับ เซตค่าให้มันครับผม
โอเคเซตค่านี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน EP ที่ 2 นะครับเดี๋ยวยังไงสำหรับ
สองครับ
EP นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางพี่กิตมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกับ
ครับผม
EP 2นะครับสำหรับตอนต่อไปเลยนะครับว่า EP 2เนี่ยพื้นฐานในการเซตค่าเนี่ยเราจะเซตค่าอะไรบ้างอันนี้สำคัญถูกไหมครับ
ได้ ได้ครับได้
ก่อนที่จะใช้งานจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ครับผม
EP 2นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ